ครับ
ครับ
ใบบุญจะบวชแต่ใบบุญจะขอขมาแม่ก่อนบวชนะครับ
จะขอขมาแม่ก่อนบวชใครบอกหนูอะครับ
ใบบุญคิดในใจครับ
โอ้เก่งจังเลยลูก จะขอขมาแม่ยังไงอันนี้ตั้งใจจะขอขมาแม่หรือยังครับ
จะตั้งใจแล้วครับแต่
จะตั้งใจ
จะให้ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็แม่ฟังครับ
โอ้จะให้ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็แม่ฟังอ่ะพูดเลยค่ะผู้ใหญ่ใจดีรอฟังอยู่ค่ะ
แม่
ครับ
ใบบุญจะบวชแล้วนะ น้ำตาไหลได้เลยนะ
อุ้ยใบบุญจะบวชได้แม่น้ำตาไหลได้เลยเหรอทำไมล่ะลูก
เพราะว่าใบบุญจะต้องบวชแล้ว
หรอใบบุญจะต้องบวชแล้วใบบุญจะไม่สึกเหรอครับ
วันที่ 1ก็สึกครับแต่วันที่ 2ไม่สึกครับ
เอาวันที่หนึ่งสึกวันที่สองไม่สึกหมายความว่ายังไงอะลูก หมายถึงว่าบวชครั้งที่หนึ่งสึกหรือว่าวันที่หนึ่ง
ครั้งที่ 1สึกครับ
และครั้งที่สองจะไม่สึกอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
จะทำเหมือนพี่เนนเหรอครับ
ใช่ครับ
นั้นแม่ไม่ให้หนูบวชดีไหมเนี่ย
ไม่ดีครับ
อ้าว